สวัสดีครับ อยู่กับบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้พาเข้าครัวเช่นเคยครับ มาทำเมนู นะครับ ปลาทับทิมทอดนะครับ ต้มกระชายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะครับ โอเคครับ ไปกันครับ สำหรับ ส่วนผสมหลักนะครับของ ปลาทับทิมต้มกระชายนะครับ ก็อันแรกก็จะเป็นปลาทับทิมนะครับ อันนี้ เป็นปลาทับทิมหนึ่งตัวนะครับ ทอด ให้เหลืองนะครับนี่ทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ เป็นกระชายนะครับ กระชายก็ใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าก็ประมาณหนึ่งลิตรเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไป หั่นกระชายแล้วก็ หอมแดงนะหอมแดงนี้ใช้เป็นบุบเอานะครับเดี๋ยวเตรียมกระชายกับหอมแดงให้เรียบร้อยก่อนนะครับหอมแดงก็ หอมแดงนี่เราก็บุบ บุบพอแตกนะฮะ เหมือนกับเราทำต้มยำนะครับ บุบแตกๆนะครับ บุบให้พอแตก ครับส่วนกระชายกระชายก็จะ มีแบบสองอย่างนะครับ กระชายจะใช้หั่นท่อนแล้วก็ทุบนะครับ หั่นท่อนประมาณนี้ ท่อนประมาณนี้ ครับแล้วก็ทุบ นะครับ ทุบให้พอแตก ทุบให้พอแตก อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะหั่นเป็นเส้นๆ ซอยเป็นเส้นๆนะครับ เอาไว้ใส่ตอน ต้มเราสุกนะ ต้มเราสุกแล้วนะครับ ส่วนที่ทุบนี่ก็จะเป็นการ ต้มต้มน้ำซุปในตอนแรกนะครับ ก็หั่นเป็นเส้นๆ ต้มกระชายนี่ จะหอมนะครับ หอมกระชายนะครับ ใครชอบ ชอบมากชอบน้อยนะสำหรับกระชายก็ใส่ตามใจชอบเลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ก็สองส่วนนะครับส่วนที่ทุบกับส่วนที่เราซอย เป็นเส้นๆอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธีการแล้วก็ตั้งหม้อนะครับ แกะเลยนะครับแล้วก็ ต้มน้ำ จะใช้น้ำประมาณนี้นะครับ ประมาณ อ่าสองถ้วยสองถ้วยตวงนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ หอมแดงลงไปนะครับ หอมแดงเราลงไป กระชายทุบ นะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็รอให้เดือดนะครับ ครับพอเดือดแล้วนะครับแล้วก็ปรุงรสนะครับ ด้วยน้ำปลานะครับ น้ำปลา ใส่ประมาณนี้ก่อนนะครับ ซอสปรุงรส ก็ ซีอิ๊วขาวนิดหนึ่งนิดหน่อยนะครับ ชิมรสดูนะครับ อารมณ์ก็จะเหมือนกับ คล้ายๆต้มจืดนะครับ ก็เพิ่มซอสปรุงรสอีกนิดนึง ชิมรสตามใจชอบนะครับ ได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวขอขอเติมน้ำนิดนะครับเติมน้ำนิด น้ำจะน้อยไปนะครับ เติมน้ำปลาหน่อย อ่าพอ รสชาติได้ที่แล้วนะครับแล้วก็ใส่ปลาทับทิมทอดลงไปเลย มันก็จะหอมกระชาย เนาะ กระชายแล้วก็หวานหอมแดงนะฮะ ใส่ปลาทับทิมทอดลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ กระชายซอยนะฮะที่เราซอยไว้นะครับลงไป ก็ รอกระชายสุกนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวให้กระชายสุกแป๊บหนึ่ง ครับพอกระชายสุกนะครับอ่าตอนนี้กระชายสุกเรียบร้อยนะครับก็ ปิดไฟได้เลยครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ปลาทับทิมทอด นะต้มกระชายนะเมนูง่ายๆครับทำง่ายๆ นะครับหอมกระชายนะครับ น้ำซุปก็ เอ่อ จะออกแบบ อ่าแนวแบบ ต้มจืดนะครับแนวแบบต้มจืดนะครับแล้วก็ กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ โอเคครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วยเพื่อนๆดูนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเมนู ปลาทับทิมทอดต้มกระชายนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ